สวัสดีครับวันนี้พบผมเช่นเคยนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ผมมีเจ้าตัวเป็นงาน play art kai ตัวนี้เป็น batman ครับเวอร์ชัน Timeless เรียกว่าเป็นเวอร์ชัน Bushido ครับเป็น batman แบบซามูไร ตัวนี้เป็นงานไม่แท้ครับ เรียกว่างาน เรียกกันติดปากก็คืองานจีนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆกล่องกันนะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง นี่ครับจะเป็น รูป batman โมชิโด บูชิโด โอเคครับ งาน พูดถึงเรื่องกล่องครับงานแท้กับงานไม่แท้เนี่ยมันจะต่างกัน ตรงสีของกล่องแล้วก็พวก ตัวหนังสือ ด้านล่างครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทำ คลิปแล้วกันครับ ระหว่างงานแท้กับไม่แท้ พอดีผมมีเจ้าตัวไอ้ดาร์กมอล มีทั้งงานแท้แล้วก็งานไม่แท้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันผมจะทำให้ดูครับ มาเปิดดูเจ้า batman Bushido ครับดูด้านหน้ากันหน่อยครับ นี่ครับ ด้านก็หน้ากล่อง นะครับเดี๋ยวเรามา เปิดดูข้างในกันครับ ตัวนี้เป็นงานมือ เรียกว่า มือหนึ่งแกะเช็คละกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ เอาไว้ด้าน หลังแล้วกัน นี่ครับเจ้า batman Bushido เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ มาครับเรามา เปิดดูข้างในกันละกัน แล้วก็จุดงานจีนที่ดูง่ายๆก็คือว่างานจีนจะมี พลาสติก ชิ้นนี้เลยครับ คืองานจีนอ่ะจะมีส่วนงานแท้เนี่ยจะไม่มีครับ จุดอีกจุดหนึ่งครับที่ใช้มองงานจีนงานแท้ ขอแกะทีละส่วนก่อนนะ อ้าวดูแลก่อนดีครับตัวหรือว่า accessory เอาเป็นว่าดูตัวก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ เจ้า Batman Bushido นี่ครับดู ตัวนี้รู้สึกว่า ไหล่จะ ตก โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ส่วนหัวกันเลยนะครับ ส่วนหัวถ้าเรามาดูใกล้ๆปุ๊บ นี่ครับดู รายละเอียด ดีเทล การลงสีงานจีนก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ หัวสามารถหมุนได้310องศา180องศาครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น ด้านบนเป็นพลาสติก นิ่มๆนิดหน่อยส่วนด้านท้ายจะ นิ่มอยู่ครับ ส่วนหัวไหล่เกาะ ตรงนี้ขยับไม่ได้ครับ แต่เกาะด้าน ซ้าย อันนี้เราสามารถปรับจัดท่าได้ครับ เนี่ยเราสามารถปรับจัดท่าได้ไหล่ ข้างนี้ไม่มีปัญหาครับแต่ด้านซ้ายมีปัญหา ลำตัวก็ บิดงอได้ครับ โน้มได้อะไรได้ มาถึงเรื่อง เข็มขัด โอเคครับข้อต่อ เข่า นี่ครับแขนครับสามารถงอได้ครับนี่ จัดท่าได้ ท่าได้งอได้ นี่ครับข้อมืองอได้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ส่วนเข่ากับขาก็ขยับได้เช่นกันนะครับ เนี่ยเข่า สามารถงอได้จนสุดเลยครับ นี่ เท้าเป็นจอยนะครับเนี่ยฟังเสียงดูดีๆครับ ปุ๊บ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  โอเคครับ ส่วนด้านหลัง ตรงปีกเรียกว่าผ้าคลุมครับผ้าคลุม <coughs> ขยับได้นะครับแต่ว่ามันหนัก เวลาเราเนี่ยถ้าผมจับถือแบบนี้ปุ๊บปล่อยปั๊บมันก็จะหลุดครับ ถ้าเวลาเราจัดท่าปุ๊บเราต้อง นี่ครับเนี่ย สามารถขยับเนี่ยครับขึ้นมาแบบนี้ได้ครับ ขยับขึ้นได้ครับ ทั้งสอง ด้านเลยครับ นี่ มาโอเคครับเราพูดถึง ตัวหลักแล้วเดี๋ยวเราไปดู accessory กันดีกว่าครับ แป๊บนึงนะครับ ที่จะให้มาในกล่องจะมีดาบอยู่2เล่มครับ ขนาดความยาว ประมาณเกือบ20เซนอีกดาบน่าจะประมาณ15เซนครับดาบเล็ก15ดาบยาว20นี่ก็จะเป็น ปอกดาบครับ เราสามารถเสียบปอกดาบเข้าไปได้ครับนี่ มาโอเคครับ ในกล่องจะมีเป็น ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ เป็นอาวุธเสริมครับ ตรงโซ่นี่เป็น วัสดุเป็น เมทัลนะครับไม่ใช่พลาสติก เหมือนโซ่จริงๆเลยครับ เป็นเหล็ก แต่ตรงนี้เป็นพลาสติกครับ อันนี้เราสามารถหมุนได้ครับ นี่ แกะได้หมุนได้ ในกล่องจะมีมือ แถมมาให้เปลี่ยนอยู่5มือครับมี ท่าแบ นี่จะเป็นท่าจับ น่าจะเป็นท่า จับปืนมั้งครับเนี่ย แล้วก็กำหมัดมีมาให้2ด้าน2ข้างทั้งซ้ายและขวา ส่วนนี้จะเป็นแบมือครับ โอเคครับ โอเคครับ เรามา ลอง ประกอบ อาวุธ เข้าไปแล้วกันครับนี่ครับ ถ้าเรามามองด้านหลังตัว หุ่นจะมีรู เล็กๆ1รูครับเอาไว้เสียบ กับ ฝักดาบฝักดาบจะมีจอยครับเนี่ยครับมีจอย แล้วก็ เอาเสียบเข้าไปเลยครับ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากจะทำแรงครับ ถ้าเราดันเข้าไปแรงๆมันจะเกิด เหตุการณ์ ไม่คาดฝันได้ครับ <laughs> คือมันจะหัก งาน Play Art ผมว่าเป็นงานที่ บางตัวนี่คือแบบว่า เรื่องของจอยอะไรมัน ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ ถ้าเราทำแรงๆมันก็จะหัก โอเคครับ มาผมเสียบได้เท่านี้ครับ ถ้าไปมากกว่านี้ก็ กลัวมันจะหัก เดี๋ยวผมขอจับยืนก่อนนะครับ โอเคเรา หา เรียกว่าออปชั่นเสริม จับยืนครับ น่าจะไม่อยู่ มันหนัก ตัวนี้ถ้าจับยืนดื้อๆน่าจะไม่ค่อยได้ครับ มันหนักด้านหลัง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา พิงกับกล่อง แล้วกันนะครับ โอเคครับ มาดูอาวุธ นี่ครับอาวุธ ถ้าเราจะจับอาวุธเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ถ้าจับอาวุธ นี่ครับ นี่ ส่วน มือด้านนี้ก็ ไว้จับ โอ้ไม่มือข้างนี้ ไม่ใช่มือจับ <laughs> ผมจะเสี่ยงยัดได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าโอเคครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ batman วิล batman Bushido ถ้าพูดถึงเรื่องรายละเอียด พวกดีเทล ผมว่ามันทำออกมาได้ดีนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราลองมาสังเกตรายละเอียดตัวหุ่นเหมือนกับ ผ่าน ศึกสงครามมา ตั้ง มากมายครับ ดูครับ มี ทำเป็นแบบรอยโดน ฟันบ้าง รอยถลอกตามข้อมือ เนี่ยครับ ข้อมือข้อเท้า นี่ครับรอย ส่วนผ้าคลุมก็ จะเป็นสีแดง เรียกว่าแดง เมทัลลิก มีการลงเลาะซ่องทำรายละเอียด เนี่ย ถือว่างานสวยเลยนะครับเนี่ย ส่วนด้านหลังก็ เป็นสีดำ ผมว่าถ้าทำตรงนี้เป็นสี แดง เข้มนิดหน่อย ผมว่าอาจจะสวยครับผมไม่รู้ว่างานแท้จะเป็นสี แบบนี้หรือว่าจะเป็นแดง กว่านี้ เนี่ยครับถ้าเป็นแดงเหมือนฝักดาบครับตรงปลายปีก คือจะทำเหมือนแบบเหมือนไฟเหมือนอะไรจะผมคิดว่าน่าจะสวยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนมือให้ดูแล้วกันนะครับแต่ผมจะไม่ฝืน <laughs> เพราะว่ากลัวมันจะหักครับ เดี๋ยวขอเก็บ อาวุธก่อน โอเคครับการจะเปลี่ยนมือเราก็ ดึงออกมาเลยครับนี่ ปึ๊บ แล้วก็เอามือที่เราจะใส่ครับ มันจะมีช่องครับมีรู แล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ แต่ อย่างที่ผมแนะนำครับอย่าทำแรงครับไม่ได้ก็อย่าฝืนครับ ถ้าฝืนก็จะหัก โอเคครับ ผมว่าผมจะไม่ฝืน ที่จริงผมมีวิธีแนะนำนะครับถ้ามัน หลวมหรือว่ามันไม่เข้านะครับเราให้ใช้ไดร์เป่าผม เป่าเข้าไปครับ ให้เกิดความร้อนแล้วก็ยัดเข้าไป ถ้าเวลามันหลวมก็ใช้ไดร์เป่า ถ้ามันแน่น ก็ใช้ไดร์เป่า โอเคครับ เดี๋ยว ไว้จบ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับวันนี้จากลากันไปครับกับงาน play art kai Batman Mushi ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์ครับผม กดSubscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ batman ขอฝากตัว ลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีหน่อย batman สวัสดีสวัสดีครับ